สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachii Channel กับรายการ Voice Book by Peachii มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันนะคะ บันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สองมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นบทที่ยี่สิบกันต่อนะคะหลังจากบทที่แล้วเนี่ย สือเย่สันนิษฐานว่าที่นี่ไม่ใช่หลุมบวงสรวงนะคะแต่ว่าเป็นสนามรบ วันนี้เรามาฟังกันต่อค่ะว่าหลังจากรู้ว่าเป็นสนามรบแล้วเนี่ยทั้งสามจะทำอย่างไรต่อไปจะหาทางออกไปจากที่นี่ได้หรือไม่นะคะในบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สองตอนต้นไม้เทพเจ้าบทที่ยี่สิบ ค่ายกลมังกรไฟ ผมนึกถึงตำนานเจี้ยจือโกเรื่องกองทัพไม่พูดของเป้ยเว่ย ที่หายสาบสูญไปในภูเขา ก็เกิดความกระจ่างขึ้นแล้ว ไม่พูดอันที่จริงก็เพราะเป็นกองทัพที่ก่อตั้งขึ้นจากคนใบ้ เป็นไปได้ว่าจะเป็นปู้เหยียนฉี หรือว่าทัพมาไม่พูดแห่งยุคเป้ยเว่ย ที่เหลียงสือเหย่เคยเล่า ทหารพวกนี้ไม่มีวันแพร่งพลายความลับ ดังนั้นฮ่องเต้จึงส่งพวกเขาไปทำภารกิจที่ไร้ศักดิ์ศรี อย่างการลักลอบขุดสุสาน เมื่อหนึ่งพันปีก่อน เนื่องจากทายาทชาวนากาที่แต่งงานกับชาวฮั่นและร่อนเร่อยู่นอกแคว้นตายจากไปหมดแล้ว แต่ในโพรงเขาลูกนี้ยังมีบรรพชนผู้พิทักษ์สุสานหัวหน้าเผ่า ยังสืบทอดเผ่าพันธุ์ไม่สิ้นสูญ แต่ก็ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุใด กองทัพเป่ยเว่ยหน่วยนี้จึงรู้เรื่องสุสานในภูเขาแห่งนี้เข้า กองทัพเป่ยเว่ยจึงบุกมาถึงที่นี่ ลุยผ่านโพรงถ้ำที่ซับซ้อนดั่งเขาวงกต กรีธาทัพมาถึงหลุมบวงสรวง บรรพชนชาวนากา สาบานตนจะต้านศึกจนตัวตาย แต่ถึงยังไงพวกเขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของทัพมาไม่พูดผู้มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือชั้นกว่า ทำให้ทุกคนถูกสังหารจนหมดสิ้น เรื่องนี้ก็สามารถแน่ใจได้ว่า ซากศพที่นี่ส่วนมาก จะเป็นร่างของบรรพชนชาวนากา ถ้าเช่นนั้นเหตุที่พวกเราวนเวียนอยู่ในนี้อาจเป็นเพราะเหล่าวิญญาณผู้อาฆาตปกป้องสุสานบรรพชนไม่ยอมให้ผู้บุกรุกเข้าใกล้จริงๆคบเพลิงนั้นค่อยๆหรี่ลง แสงไฟหรี่เบาจนเหมือนแสงเทียน เหลียงสือเย่พูดว่า ในเมื่อที่นี่คือสนามรบซากศพก็ต้องไม่ได้ถูกจงใจจัดวาง ที่นี่ ก็ต้องไม่ใช่ค่ายกลศพ ข้าคิดว่า พวกเราอาจจะถูกผีบังจริงๆนี่ก็คือผีก่อกำแพง พวกท่านพอจะรู้วิธีคลายสะกดกันหรือเปล่า เล่าหยางถอนหายใจอย่างหนักใจ ลูกพี่ลูกน้องที่ซานซีของฉันน่ะบอกว่าเจอเรื่องอย่างนี้ให้ใช้ด้ายแดงผูกข้อเท้าซ้าย ก็จะเดินออกไปได้ แต่บนตัวพวกเราไม่มีอะไรสีแดงเลยสักอย่าง หรือเราจะเอาเลือดมาชุบดี ผมพูดกับเล่าหยางขึ้นทันทีว่า อย่าทำเด็ดขาดนะสถานที่อย่างนี้มีกลิ่นเลือดไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆเราหาทางอื่นกันเถอะ จริงสิข้าเคยได้ยินอาจารย์ของข้าพูด ผีขอกำแพงจะเกิดขึ้นในที่มืดเท่านั้น เรายังมีกระสุนพลุไม่ใช่เหรอ ยิงสักหนึ่งนัดแล้วก็รีบวิ่งผ่านไป ข้าว่าจะดีกว่าใช้คบเพลิง อย่างน้อยก็ไม่ถูกสะกด เลี้ยงซื้อเย่ออกความเห็น ผมฟังแล้วก็มีเหตุผล ขอให้พวกเราเห็นที่ที่ไป ไม่ว่ายังไงก็สะกดพวกเราไม่ได้ จึงส่งสัญญาณกับเล่าหยาง เล่าหยางถอนหายใจควักปืนยิงพลุออกมาแล้วก็พูดว่าเสียของ แล้วก็จำใจชูมือยิงขึ้นไปเหนือศีรษะหนึ่งโป้ง พลุนั้นพอถูกยิงขึ้นไปสักพักก็ตกลงมา ผมร้องบ่นในใจตัวเองดังๆลืมไปว่าที่นี่น่ะเป็นถ้ำยิงขึ้นไปยังไม่ทันเผาไหม้ก็ติดผนังถ้ำแล้ว กระสุนนั้น ร่วงลงมาอย่างรวดเร็ว ตกถึงพื้นแล้วก็ระเบิดออก นี่เป็นกระสุนพลุฟอสฟอรัสเพนทอกไซด์แบบที่คณะสำรวจใช้ สามารถลุกไหม้ราวห้าสิบวินาที อุณหภูมิจุดระเบิดเริ่มต้นสูงมาก ผมเห็นระยะห่างจากพื้นของมันก็รู้ว่าแย่แน่ แล้วก็คาดไม่ผิด มันเพิ่งจะตกพื้นไม่กี่วินาที บริเวณนั้นก็เกิดประกายไฟขึ้น โชคดีที่ในนี้มีแต่กระดูก ไม่อย่างนั้นพวกเราต้องวิ่งไปดับไฟกันอีก แต่ยังไม่ทันสิ้นเสียงเหลียงสือเย่ก็ตบไหล่ของผมแล้วก็ร้องว่า ท่านทั้งสองเห็นที่คราวนี้จะแย่แล้ว ผมหันไปมอง จุดที่เกิดประกายไฟเมื่อครู่พันลุกพลึบขึ้นเป็นกำแพงไฟ ที่มีน่าเชื่อก็คือ กำแพงไฟที่ว่านั้น กำลังลุกลามออกไปตามทางแคบคดเคี้ยวระหว่างกองศพ ชั่วพริบตาเดียว คล้ายกับมังกรไฟกำลังลอดเลื้อยไปมากับพื้นถ้ำอันมืดมิด ที่ที่มันพุ่งผ่านหัวกะโหลกสองข้างทางเป็นอันส่งเสียงแตกระเบิด เลี้ยงซื้อเหย่เห็นภาพนี้ก็หน้าซีดเผือด รีบย่อตัวลงคว้าดินกำหนึ่งขึ้นมาจากพื้นแล้วก็ดม หลังจากนั้นก็ร้องรั่นว่า น้ำมันบนดินมีน้ำมันราดไว้ ผมได้ยินก็ตกใจ ย่อตัวลงหยิบดินขึ้นมาขยี้ดู จริงดังที่ว่า รีบบอกให้เล่าหยางดับคบเพลิง หนาวสะท้านไปทั้งร่าง ไม่นึกว่าค่ายกลศพนี่จะมีไม้ตายร้ายกาจขนาดนี้ซุกซ่อนอยู่ คาดว่าจะเป็นแนวต้านสุดท้ายที่เหล่าผู้พิทักษ์สุสานเตรียมการไว้ แต่ยามฉุกเฉินไม่ทันได้ใช้งาน สุดท้ายพวกเรานี่เองเป็นฝ่ายจุดมันขึ้นมา โชคดีที่ตลอดทางมานี่ ไม่ได้ทำครบเพลิงตกพื้น เพราะว่าหากมันตกพื้นแล้วนั้นพวกเราสามคนคงกลายเป็นเถ้าถ่านกันไปแล้ว มังกรไฟที่อยู่ไกลออกไป ไม่มีทีท่าอ่อนกำลังลงเลยสักนิด ซ้ำยังแยกจากหนึ่งเป็นสองตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เปลวไฟพวยพุ่งสูงเกินหัวคน ส่องสว่างโร่ไปทั่วทั้งถ้ำในพริบตา ผมมองดูคร่าวๆก็เห็นโครงสร้างที่นี่อย่างชัดเจน ค่ายกลศพทั้งหมด เชื่อมโยงถึงกัน สถานที่ไม่กว้างใหญ่นัก ทางแคบของมันต่อติดกันหมด มังกรไฟตัวนี้ไม่ช้าก็เร็วต้องลามมาถึงจุดที่เราอยู่แน่ๆดังนั้นต้องรีบหาที่หลบไฟกันโดยด่วน ผมรีบมองซ้ายขวาอย่างรีบร้อน พบว่าจุดที่เป็นหลุมว้าวลงไปอยู่ทางซ้ายมือของเราแค่สิบกว่าเมตรเท่านั้น แต่ตรงกลางมีกำแพงไฟลุกขึ้นกั้นขวาง ทว่าดินข้างในนั้นไม่ติดไฟ ดูเหมือนจะเป็นสถานที่หลบภัยที่ดี ขณะนั้น มังกรไฟพุ่งตรงมาหาทางพวกเราแล้ว ไม่มีเวลาให้ตรอง ผมรีบตะโกนบอกคนอื่นให้มุ่งตรงไปที่หลุมหลบภัยตรงนั้น เขาสองคนได้สติ เหยียบลงไปบนศพพุ่งไปอย่างที่ว่างผืนนั้นทันที เพียงไม่กี่วินาทีผมก็มาถึงเบื้องหน้าของกำแพงไฟ ไอร้อนระอุท้าโถมเข้ามาปะทะหน้า ผมกะว่าจะพุ่งฝ่าเข้าไปในพรวดเดียว แต่พอพึ่งเข้าใกล้กำแพงไฟก็ได้กลิ่นไหม้ของเส้นผม จึงเกิดความลังเลขึ้น แต่ถลาวิ่งมา แรงเฉื่อยของผมแรงมากอยากจะเบรกแต่ก็เบรกไม่อยู่ จำต้องตะโกนร้องลั่นหลับหูหลับตากระโจนข้ามไป แล้วก็โชคดีที่ความเร็วมากพอ รู้สึกเพียงแค่ความร้อนลวกตัวแล้วก็ล้มลงกับพื้น ผมกลิ้งตัวกับพื้นเพื่อดับไฟ จากนั้นเล่าหยางกับสือเย่ก็พุ่งข้ามมาพร้อมกับกลิ้งตัวดับไฟเช่นกัน ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเหตุใดพื้นบริเวณนี้จึงจมลงไป เป็นเพราะหน้าดินโดนคนตักไปแล้วนั่นเอง ผมมัวแต่กลิ้งตัวก็ไม่ทันได้ดูละเอียด แล้วเล่าหยางก็กลิ้งมาค้างข้างตัวผมพร้อมกับส่งเสียงร้องโหยหวน ผมรีบถอดเสื้อนอกออกช่วยตบไฟบนตัวเขา พยุงเขาให้ลุกขึ้นมา ตัวเขานั้นไม่เป็นไรแต่คิ้วนั้นไม่เหลือแล้ว พอหันกลับไปเห็นเหลียงซือเย่ เหลียงซือเย่ก็กลิ้งกับพื้นไม่หยุด แต่ไฟบนตัวเขานั้นไม่ยอมดับ ผมคิดว่าคงเป็นเพราะเขาล้มเมื่อสักครู่ บนเสื้อจึงติดน้ำมัน ทำให้แค่กลิ้งทับไฟไม่ดับ จึงรีบตะครุบตัวเขาไว้ คุ้ยดินช่วยกลบดับไฟให้ เหลียงสือเย่นั้นร้องโอดโอย บนตัวมีควันขาว ผมกับเล่าหยางถอดเสื้อของเขาออก แผ่นหลังนั้นไหม้เป็นสีดำหลายจุด โชคดีที่เขาเหงื่อออกเยอะ จึงช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่ง โดยรวมแล้วก็นับว่าไม่สาหัส ผมเปิดกระติกน้ำเทน้ำครึ่งกระติกลาดหลังของเขาเพื่อลดอุณหภูมิ จากนั้นก็มองไปรอบๆเพื่อประเมินสถานการณ์ จุดที่เรายืนอยู่ถูกปิดล้อมด้วยกำแพงไฟแล้ว ด้านหน้าวุ่นวายไปหมด ไอร้อนถาโถมเข้าใส่ เส้นขนทุกเส้นบนตัวส่งเสียงงอหงิก อาจด้วยความกดอากาศภายใน กระดูกมากมายด้านนอกระเบิดไม่หยุด เศษกระดูกพุ่งสูงขึ้นไปบนอากาศ ผมเห็นว่าจบสิ้นแล้ว หลุมศพต้องถูกเผาทำลายจนหมดสิ้น พื้นตรงนี้เป็นที่ต่ำ ประเดี๋ยวออกซิเจนอาจถูกไฟไหม้หมด ขาดอากาศตายก็คงต้องถูกไฟคลอก ขณะกำลังจวนเจียนจะบ้าอยู่นั้น เล่าหยางก็เขย่าตัวผมแล้วก็พูดว่า เอาแล้วไหมล่ะ หยิบอาวุธเร็วเหลาอูหยิบอาวุธ ผมไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไร พอหันหน้าไปดู พลันก็เห็นหนูยักษ์หกเจ็ดตัวโดนไฟคลอกจะเป็นบ้า ถึงกับวิ่งฝ่ากำแพงไฟ พุ่งข้ามมากัดพวกเรา ผมก้มตัวหลบพ้น เล่าหยางไม่รอพวกมันตะครุบซ้ำ หนึ่งนัดหนึ่งตัว ยิงดิ้นอยู่ ผมชูคบเพลิงที่ดับไปแล้วขึ้นแทนอาวุธ หัวเจ้าตัวที่ตะครุบใส่กระเด็นไปสองสามตัว แต่ขณะเดียวกัน ด้านนอกก็มีหนูยักษ์อีกสิบกว่าตัวมุดเข้ามาอีก คราวนี้อยู่ใกล้ตัวผมมาก หลังจากโดนมันข่วนสองสามทีผมก็ล้มลงกับพื้นในทันที เล่าหยางสาดกระสุนอีกหลายนัดต้อนพวกมันถอยไป ผมเงยหน้าขึ้นมอง ด้านนอกกำแพงไฟ เต็มไปด้วยหนูทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่เป็นขบวน ดวงตาที่โดนไฟจนเป็นสีแดงเพลิงจับจ้องพวกเราเขม็ง พวกหนูที่กระโดดข้ามมาโดนสะกดด้วยเสียงปืนของเล่าหยาง ทำให้ไม่กล้าบุกเข้ามาอีก แต่พวกที่อยู่ด้านนอกมองเห็นว่าพื้นที่ของเราบริเวณนี้ปลอดไฟไหม้ จะต้องยอมเสี่ยงตายพุ่งข้ามมาทีละตัวเป็นแน่ เมื่อจำนวนมากพออีกไม่กี่นาที รอจนพวกมันรู้ว่ามีจำนวนที่ได้เปรียบ ย่อมกลูกันเข้าใส่พร้อมกัน กัดกินพวกเราให้เหลือแค่กระดูก ผมเห็นว่าปะทะกันตรงๆแบบนี้นั้นไม่คุ้มเลย จึงดึงตัวเล่าหยาง บอกให้เขาอย่าเพิ่งไปสนใจพวกหนู ที่สำคัญคือหาทางออกไปจากที่นี่ ขณะนั้นเองเหลียงสือเหย่ก็ร้องบอกพวกเราว่า ตรงนี้มีอุโมงค์โจร พวกเรารีบหันไปดู พบว่าใจกลางของหลุมดินมีรูเล็กๆที่ไม่สะดุดตา ไม่รู้ว่าใครเป็นคนขุดไว้ เล่าหยางรีบถอดซองกระสุนออกดูยัดปืนใส่มือผมจากนั้นแบกเหลียงสือเหย่ขึ้นหลังแล้วเดินตรงไปยังรูตรงกลาง ผมมือหนึ่งถือปืนพก อีกมือหนึ่งถือไพ่จือเหลียวตามหลังมาติดๆเพิ่งเดินไปไม่กี่ก้าวพวกหนูที่อยู่ใกล้ส่งเสียงแหลมแสบหู ตะครุบเข้าใส่อย่างสายฟ้าแลบ ผมยกปืนขึ้นยิงสี่นัดติดกัน โดนเป้าสามตัว มีอีกสองตัวพุ่งมาถึงหน้า ผมไม่มีทางเลือกสะบัดไพ่จือเหลียวซัดตุ้มเสียงดังสนั่น ระเบิดร่างหนูสองตัวนั้น แหลกเหลวอยู่กลางอากาศ ค่ะ สถานการณ์คับขันขึ้นทุกทีแล้วนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันต่อบทหน้าค่ะว่าอุโมงค์โจรที่ทั้งสามเจอนั้นจะนำพาพวกเขาไปอย่างที่ไหนกันแน่นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ แวะไปพูดคุยทักทายกันได้ที่ Facebook backslash Peachii book P E A C H I I B O K และพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ